สวัสดีครับ พบพ้อกันเช่นเคยครับผม นำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะห้วยเลาะหนองเลาะคลองนะครับผม ชมบรรยากาศริมคลองนะครับ ออกมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มีปลาหมออยู่นะครับ ที่ขังไว้ ไปใส่แต่ก่อนๆ นะครับ สระบัวแดงนะครับ คันผู้ใดเห็นก็ คันผู้ใดดูคลิปก็จะเห็นอยู่นะครับ ช่วงนั้นที่ผมไปใส่นะครับ รอบหลังๆ มานี่บ่ได้จักตัวครับพี่น้อง ก็ห่างหายไปโดนครับผม ก็เลยมาลองคลองใหม่นะครับ บ่แม่นฝายบัวแดงนะครับ อีกเป็นคลองหนึ่งนะครับ คลองวังจิกนะครับ จะอยู่ช่วงตำบลคลองหินปูนนะครับผมพี่น้อง อยู่โซนตำบลคลองหินปูนนะครับ คลองตัวนี้นะครับ เป็นคลองวังจิกนะครับพี่น้อง ก็มีเชื่อมต่อกันหลายสายนะครับผม ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ มาลองเบิ่งครับ มื้อนี้เบ็ด 20 คันครับผม แล้วก็เหยื่อเฮาเป็นเหยื่อปลาหมอล้วนๆ ครับ 20 ตัวครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะใส่หมดหรือว่าจั่งใดนะครับ ก็คอยรับชมนำกันนะครับผม ไป ขออนุญาตใส่กันครับผม การเกี่ยวเหยื่อของเฮาครับพี่น้อง เกี่ยวตรงหลังนะครับ ตรงกลางนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเลยครับผม กวาดขี้ทะเลออกนะครับพี่น้อง ปลาเขาจะไปซุกไปซ่อนได้นะครับ ทักทายสวัสดีตอนเช้าครับ พ้อกันตอนเช้าๆ ครับผม พามาดูเบ็ดครับ บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันนะครับผม ว่าจะได้ตัวได้แต้มหรือเปล่านะครับ หรือจะกินแห้วนะครับผม ไปครับผมพี่น้อง หมายของเฮาก็เป็นคลองนะครับ คลองจิก คลองวังจิก โอ้ หลังนี้ก็คือเก่าอยู่ครับ เมื่อคืนบ่ได้มาดูเด้อครับพี่น้อง
โอ้ เหยื่อตายครับผม เหยื่อตายนี่บ่ถืกปลาแน่นอนครับผม เพราะว่าเหยื่อเขาบ่ดิ้นนะครับ เหยื่อตายเรียบร้อย จากนั้นก็บ่ถืกครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ
จะมีความหมานเลยครับ <coughs> ส่วนมากปลาตายครับผม ปลาเหยื่อ เหยื่อปลาเฮาครับ ตายครับ ปลาบ่ดิ้นครับผม เมื่อคืนก็บ่ได้มาดูนะครับผม เพราะว่าบ่มีเหยื่อครับผม เหยื่อมีแค่ 20 ก็เลยมาใส่แค่ 20 นะครับ ประมาณนี้ ต่างชมบรรยากาศไปนำกันครับผม หลังนี้ก็บ่มีอาการหยังเลยครับ เหยื่อตาย หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอา ต่างชมบรรยากาศไปนำกันเนาะครับ เทื่อมีความหมานก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม เมื่อกี้ดูเบ็ดข้างคลองครับ เลาะไปพี้ครับพี่น้อง กลับมาแล้ว ได้ครึ่งทางนะครับ ยังบ่มีความหมานเลยครับผม ได้แต่บักหอยครับผม บักหอยสี่หน่วยแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี้ครับบัดนี้ อีกโซนหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ทางพี้ ไปดูนำกันเรื่อยๆครับผม จะมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมครับผม ไป จนมีความหมานเลยครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย เมื่อย ปลาบ้านผมหากินยากครับผม ปลาบ่ค่อยมีครับ ความแห้งแล้งหลายครับปีนี้ คนก็หากินกันหลายนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแนวนี้ก็บ่ค่อยมีเงินมีทองกันนะครับ ซื้ออยากซื้อกิน ก็มีซีรี โอ้ ปลาบ่ตายครับหลังนี้ ยังดิ้นอยู่ครับ นี่ครับ ดูเบ็ดมาก็ได้นี่แหละครับพี่น้อง บักหอยครับ อ๋อ ถือว่าได้ก้อยแล้วครับนี่ บักหอยเฮาจักหน่วยนี่ หลายหน่วยอยู่ครับนี่ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้าหน่วยครับผม หอยปัง หอยเชอรี่เนี่ยครับ ความหมานก็บ่ทันมีแล้วครับ เบ็ดก็ได้ เดี๋ยวไปดูกันอีกสองสามหลังนะครับ ไปแล้วค่อยไปลำล่ากันตรงโน้นนะครับ อยู่แถวพุ้นนะครับ สองสามหลังนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามมารับชมเด้อครับ บ่ว่าเก่าละใหม่นะครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับผม เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วโดยดีเสมอมาครับผม ไปดูกันต่อครับผม ปลาบ่กินเหยื่อครับผม เหยื่อกับเหยื่อปลาเข็งเฮานะครับ มันก็ไว้โดนคือว่าแหละครับ เปลี่ยนน้ำก็ตายนะครับพี่น้อง เนี่ย หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ โอ้ย มีความหมานฝากพี่น้องเลยครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับ หาอยากหากินสู้ชีวิตกันไปนะครับ มื้อใดมื้อบ่ คือว่าแหละ หากินกับธรรมชาติ เอา ฝากไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ว่าจะพาไปหาอยากหากินทางใดนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับผม